สวัสดีค่ะ Easy Sewing วันนี้เราจะพาทำผ้าถุงหน้านางกึ่งสำเร็จรูปกันค่ะ เริ่มแรกเราก็รีดหน้านางก่อน อันนี้รีดไว้เรียบร้อยแล้ว เพื่อการไม่เสียเวลา เนี่ยค่ะ ก็ใช้ประมาณ 7 เซน แล้วก็รีดพับไปพับมาอย่างนี้ค่ะ เราก็กำหนดลายที่จะโชว์ แล้วก็รีด อันนี้ทั้งหมดทำไป 2 3 4 5 ชั้น ถ้าชั้นมากกว่านี้มันอาจจะเย็บไม่เข้า อันนี้ผ้าเราเยอะเราก็เลยทำประมาณ 5 ชั้นหรือ 4 ชั้นก็ได้ พอเรารีดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็มาหาสะโพก นี่เราหากึ่งกลางครึ่งหนึ่ง อันนี้เราจะทำสะโพก 36 37 36 หาร 4 ก็ 9 นิ้ว แต่เราจะทำประมาณ 37 9 นิ้วก็เบียด แล้วก็หาจุดไว้ แล้วก็ทบเข้ามา ทบเข้ามากันเลย ครึ่ง หาร 4 9 นิ้วกระเบียด แล้วก็อันนี้เป็นชิ้นหน้า แล้วก็ชิ้นหลัง 9 นิ้วกระเบียด หรือเราจะเรียกแบ่งครึ่งก็ได้ ถ้าเป็น ก็จะเป็น 18 นิ้วครึ่ง 18 นิ้วครึ่ง เท่ากับ 37มันจะอยู่ด้านขวานะ หน้านางจะอยู่ด้านขวา แล้วก็วัดให้มันเท่ากัน อีก 18 นิ้วครึ่ง พอเราได้ อันนี้เป็นสะโพกครึ่งหนึ่ง เราก็จะมาหาเกล็ด อันนี้เราก็จะเผื่อพับเป็นขอบเอวลงมาสัก เอาเท่าลายเลยแล้วกัน อันนี้จะเป็นรอยพับ นี่เราจะมาหาเกล็ด อันนี้จะเป็นเส้นข้างสะโพก เราจะทำเอวสัก28 28ก็14 นิ้ว 14 แล้วก็มาร์กไว้แล้วเราก็วัดดู มันจะเหลือที่ทำเกล็ด 4 นิ้วครึ่ง แล้วก็จะแบ่ง ข้างสะโพกเราทำไปเลย เยอะนิดนึง 2 นิ้ว แล้วก็โค้งมา นิดนึง ลงมาสัก 4 นิ้วครึ่งก็ได้ อันนี้เราทำสไตล์ง่ายๆเนี่ย ตัวนี้จะเป็นข้างสะโพก ก็จะแบ่ง เป็นเกล็ดหน้า น่าจะสัก1 นิ้ว เกล็ดหลัง 1 นิ้ว แล้วก็จะใช้ไป อย่างนี้ 4 นิ้วละ ตะกี้ เราต้องเก็บเกล็ดไป4 นิ้วครึ่ง ตอนนี้เหลือครึ่งนิ้ว ครึ่งนิ้วเราก็จะไปทำกลางหลัง สันทบมันก็จะเป็นนิ้วหนึ่งพอดี เราก็จะเหลือส่วนที่เป็นเอว เอวจริง 14 นิ้วก็เท่ากับ28 แล้วก็ขีดเกล็ด เกล็ดไม่ต้องลงมาลึกมาก สัก3 นิ้วก็พอละ ตรงนี้เดี๋ยวเราอาจจะอัดกาวนิดนึง เราจะเอากาวอัดตรงนี้ อันนี้มันเป็นผ้าที่เขาม้วนริมมาแล้วเรียบร้อย พอได้อย่างนี้แล้วเราก็ กลิ้งให้มันไปอีกด้านหนึ่ง กดรอย ให้มันกลับมาอีกด้านหนึ่ง ตรงนี้มันจะเป็นเส้นกลางหน้า เราก็จะวนมา สักครึ่งหลัง เดี๋ยวเราจะมาตัดออกแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันใหม่ ตอนนี้เรากลับมาดูกัน ตัดออกไปแล้วค่ะ ผ้าทั้งหมดที่เราใช้รวมกับจีบ2 เมตร 30 ถึง 2 เมตรครึ่ง เราก็จะตัดออก แล้วตอนนี้เราก็จะทบย้อนมาที่กลางหน้า ตรงนี้ก็เท่ากับกลางหลัง แต่เราจะเผื่อเลยมา นิดนึง แต่ถ้าผ้ามันเยอะมากมันจะเดินยาก ตอนนี้เราก็จะทบมาเป็นกลางหลัง เนี่ย อันนี้เราก็จะทบมาตรงกลางหน้า แล้วเราก็จะกิ้งเกล็ดออกมา กิ้งเกล็ดออกมาให้มันติดด้านล่างด้วย อันนี้เราจะไปรีดพับลงก่อน แล้วเราจะเย็บเกล็ดอย่างนี้เลย มันจะแน่น ถ้าเราเย็บอย่างนี้ก่อนแล้วเราก็พับลงมามันก็เรียบร้อยดี แต่มันจะดูแบบ ไม่ค่อยแน่น แต่มันก็จะเรียบร้อย แล้วแต่เลย แล้วแต่ความถนัด พับอย่างนี้ก่อนก็ได้ มันก็จะง่ายดี เวลาแก้เข้าแก้ออก เพราะมันเป็นงานเช่า ตรงนี้ก็เท่ากับเป็นตะเข็บข้าง เกล็ดหาย ตรงนี้คือกลางหลัง ตรงนี้มันก็จะเป็น ออกมาดู อันนี้เป็นตะเข็บข้าง มันจะใหญ่นิดนึง ตะเข็บข้างจะมีตะเข็บข้าง3อัน เพราะมันจะพันวนไป มันจะวนอ้อมมา ตอนนี้เราก็มาจับจีบข้างหน้ากัน ต้องขึ้นหุ่น ความสวยงามนิดนึง เราก็จะจับให้มันมาอยู่ตรงใต้นี้ เราจะจับ2เกล็ดความลึกก็ประมาณ เกล็ดละนิ้วหนึ่ง ก็จับอย่างนี้เลย ปักเข็มไว้ก่อน จับยังไงก็ได้ให้มันสวยงาม ที่เราคิดว่าเราทำแล้วมัน ประมาณนี้ค่ะ2อัน ให้มันมาอยู่ใต้นี้ อย่างนี้นะคะ เอาที่เราชอบเลย เราเห็นว่าสวยงามเราก็ทำไปเลย บิดไปนิดหนึ่งเอาขึ้นมา วิธีจับแล้วก็จับอย่างนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ เอามือนี้จับไป แล้วก็ดึงอันนี้ ให้มันได้ระยะที่เราต้องการ แล้วก็จับอันที่2นี่นะคะ ประมาณอย่างนี้ แล้วก็กัดเข็มหมุดไว้ ผ้ามันเหนียวมากเลย ปักเข็มแทบไม่เข้า ที่เราต้องจับเกล็ดเพราะว่าเวลา มันจะได้มีพื้นที่ให้เราพับ ตรงนี้ลง เดี๋ยวเราก็จะไปเย็บ แล้วก็พับตรงนี้ลง ก็จะเป็นอย่างนี้ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ อย่างเงี้ย มันก็จะเหมือนหน้านาง เดี๋ยวนี้เราไปขึ้นจักรเย็บ มันจะเวลาเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้ อันนี้ชายพกเราได้รีดไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูชายพกอีกทีหนึ่ง ตอนนี้เราได้ประมาณนี้เราก็ไปเย็บเกล็ด แล้วก็ ตรงนี้เราก็จะยึดไว้ประมาณอย่างเงี้ย ตรงนี้เราก็พับลงมาแล้วก็ยึดไว้ เดี๋ยวเราเย็บเสร็จแล้วมาดูอีกที เรามาดูกันต่อ ตอนนี้เราก็ เย็บเกล็ดเรียบร้อยทุกสิ่งอย่าง เหลือตรงนี้นะคะ ตรงนี้เราก็ เห็นไหม แล้วก็จะพับลงมาอย่างนี้เลย พับลงมาอย่างนี้ แล้วก็จัดระเบียบนิดหน่อย พับให้เสมอกันแล้วเราก็เย็บเลย ผ้ามันจะหนานิดนึง เย็บยากนิดนึง แล้วก็เย็บทับลงไปเลย โอ้ ได้หางอยู่ มันอาจจะเย็บไม่เข้า อันนี้เราก็เปลี่ยนเข็มแล้วก็เย็บเรียบร้อยแล้ว เกือบไม่รอด เข็มเบอร์18 ถ้าเป็นผ้าอื่นมันจะเย็บง่ายกว่านี้ แต่ผ้านี้มันหนามาก แน่นมาก อันนี้ก็เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ชายพกเราก็รีดไว้เรียบร้อยแล้ว เราก็ใช้ริมผ้ามัน นี่นะคะ ชายพกมันจะเป็นอย่างนี้นะ เราก็รีด ไว้ตะกี้ หนาเหมือนกัน จะเย็บเข้าไหมเนี่ย ใช้พกถ้าเราอยากให้มัน เราก็สามารถดึงมันขึ้นมาได้ แต่ผ้านี้มันแน่น โอ้ยหนา แล้วเราก็เอามาใส่ตรงนี้ เอามาใส่ตรงนี้ เราก็จะเย็บกดมันเลย มันจะอยู่ประมาณตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นผ้าเนื้ออื่นมันจะทำง่ายกว่านี้ อีเนื้อนี้มันจะแข็งมาก มันทำยากด้วย ไม่อยากเอามือซอยเพราะเข็มมันปักไม่เข้า ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวมาใส่หุ่นให้ดู เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับ ผ้าถุงหน้านางกึ่งสำเร็จรูป ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้มีคลิปต่อๆไปออกมาให้ชมกัน แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะที่รับชม